วันนี้ร้องเพลงอะไรก่อนดี เออ โอ้ยทำไมตื่นเต้นอีกแล้ววะ When all those shadows almost killed your light, I remember you said don't leave me here alone. ไม่มัน delay หรือเปล่านะครับ delay เยอะไหมอ่ะ ตอน test คิดว่าตั้งค่าให้มันหาย delay แล้วนะ เยอะมากเลยเหรอ ชิบหายละ มันต้องตั้งยังไงวะเนี่ย แป๊บนึงนะทุกคนพอดีว่ามัน delay มากจริงด้วย เฮเลนย้อนดูแล้วแหละ เออ มันต้องปรับเป็นเท่าไหร่วะ อืม เราจะ test ยังไงอะ <laughs> เพลง test เพลง test เพลงนี้แล้วกัน ปัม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 ผ่านมาอีกวันเขินว่ะของฉันที่ยังร้องไม่ได้
กับใคร และ
และไม่มีสักคนเข้าใจเหรอแป๊บนึงอันนึง
ไมค์ไมค์ช้าไป ไมค์ช้าไป
ไม่ช้าไปเหรอ มันต้องเป็นอะไรนะ โอเค สรุปไลน์นี้เป็น ไม่ร้องละ เพลง
เฮ้ย ทำไม
มันป้ามัน delay อ่ะเว้ย มัน delay ร้องไม่ได้อ่ะ
มันทำได้นะ แต่ว่าไลฟ์คุณก็จะหมุน ไลฟ์คุณก็จะหมุนแป๊บหนึ่งไง แล้วค่อยกลับมา กลับมาใหม่
อ๋ออืมอ๋อ มันกลายเป็นหนึ่งแล้ววะ <sighs> เออแตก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  ไม่ตรงใช่ปะแตกสรุปอันนี้คอนเทนต์อะไรวะเนี่ยไลฟ์นี้ไม่คอนเทนต์อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยไลฟ์นี้ไม่คอนอุ้ย
เห็นว่า
ทีนี้
อุ้ย
ไม่ตรงนะ
อ่ะอ่ะอันนี้อันนี้แตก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 ตรงวะ
เฮ้ย มันดูตรงขึ้นนะ มันดูตรงขึ้นนะ
จริงวะ แตกแตก
เออ ลองกับเพลงดีวะ ลองกับเพลงดีกว่า ลองกับเพลงดีกว่า
แตกไม่มีแม้ใครใครก็ไม่เป็นไร แค่มีเธออยู่ <laughs> ขำแชทอะให้กำลังใจสุดๆเลยวะร้องเพลงนี้เลยละกัน เพราะว่าเธอนั้นเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบ
ร้องต่อ ร้องต่อ
ให้ดูสวยงามกว่าสิ่งใด เพราะมีเธอเป็นคนปลอบใจ ตรงไหมอะ
ตรงแล้ว ตรงแล้ว
ตรงละตรงแล้วใช่ปะ
อือฮึๆ
แล้วผมร้องเพลงไปแล้วสองเพลงผมควรทำไงอะทุกคน
ตรงแล้วๆ เหมือนมีคนเคยทำแบบนั้นอยู่
หนึ่งคือปิดไปเลยเหมือนไม่เคยร้องนะ อันที่สองคือร้องใหม่ อันที่สามก็คือปิดไปเลยแล้วก็ร้องเพลงถัดไปเลยค่ะ I wanna be with you 描いたあの日の未来が今ここにあるのはそうあなたเพลงที่สองมันไม่ delay ใช่ไหมนะทำไมอ่ะมัน delay อีกแล้วเหรอ
เรื่องจะมาแจ้งครับ คุณเปิดไมค์มาคุยกับผมก่อน
ทำไมอ่ะมัน delay อีกแล้วเหรอ
มันไม่ได้ดีเลย์ แต่ว่ามันเร็วเกิน ไป นิดหนึ่ง นิดเดียว ๆ แค่แบบนิดเดียว
โอเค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 
ไม่ไม่เยอะไม่เยอะ ไม่ ไม่หนัก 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 นิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวเลย
แหม
ลองดูลองลบ
งอแงนะ
สี่ร้อยห้าสิบดู
งอแงนะไม่ร้องแล้วปิดไลฟ์ไปนอน
<chuckles> ลองดู เฮ้ย
มาไม่ตรงก็ช่างแม่งเพลงที่สาม go go ปั๊มปั๊มปั๊มแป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 ม It starts with one thing. I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I decide this round to expect in due time. All I know, uh, eh, I'll put my trust in you. Push as far as I can go. For matter, I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter. ใครมาแอบร้องในไลฟ์ฉัน สรุปมัน delay ไหมเนี่ย <laughs> เรน้อยไม่ยอมปิดใหม่ ไลฟ์นี้มันจะ content ได้อีกกี่อันวะ
<chuckles> มันไม่ดีเลย์ มันไม่ดีเลย์ มัน
จินโซไฟยาไฟหมูไฟป่าไทกาไทกาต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 าไทกาชอบไปเอาไปการากินะชอบไปเอาไปการากินะเมียห้องจุสเกะแปะไว้ป่าไฟยาไฟยาตาตาตากากินะชอบไปเอาไปฟ้าละเอาเอามาจัสมาตาตาไทกา
ไม่ดีเลย์